คนแรกที่ตุ๊กทำประกันให้ก่อนเนี่ยคือลูก แล้วก็คนที่สองก็เป็นตัวเองแล้วก็สามี พอเราได้มีโอกาสทำธุรกิจส่วนตัว เริ่มมีรายได้ที่แน่นอน ก็เริ่มขยับขยายทำให้หลาน คือของตุ๊กเนาะเป็นธุรกิจครอบครัวเนี่ยมันก็จะมีญาติมาร่วมงานเขาเรียกว่าตั้งแต่เริ่มต้น เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตอบแทนอะไรให้เขา เราก็ซื้อแผนประกันสุขภาพบวกเงินออม เราคิดว่าถ้าเขาเกษียณในอนาคตเนี่ยเขาต้องมีเงินเก็บก้อนหนึ่ง ประกันสังคมมันก็คือได้ระดับหนึ่ง แต่เจ็บป่วยหลักจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ ก็เลยต้องเป็นเน้นเรื่องของประกันสุขภาพบวกเงินออม ขอบคุณ Chubb Life ที่แนะนำแผนประกันเงินออมระยะยาว อันนี้ก็คือชอบเป็นการส่วนตัว เพราะว่าประกันมันไม่ได้มีบริษัทเดียว แต่ประกันที่ให้แผนเงินออมที่ดูแล้วมั่นคง แล้วตอบโจทย์ Chubb Life ก็ตอบโจทย์คุณได้